สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มานำเสนอเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Nissan big-m นะคะ เครื่อง บี ดี ยี่สิบห้า นะคะ ฝาแดงจอมอึดนะคะ รถปี สองห้าสามแปด นะคะ หรือว่าปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ คันนี้สีบอลเทานะคะ มาดูสีสันรอบคันกันนะคะ สีสันรอบคันสวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้ตามในรูปเลยนะคะ ได้แม็กไลเนอร์ไปด้วยนะคะ สีฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะ ขีดข่วนริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางยังลึกนะคะ ใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กไปด้วยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เครื่องดีนะคะ เครื่องขับดีเดินนิ่งๆนะคะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ มุมต่างๆของห้องเครื่องเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ห้องเครื่องสะอาดมากๆนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ ขับนิ่งดีนะคะ คัสซีสวยนะคะ ไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ ลอนกระบะสวย มาดูภาพภายในกันค่ะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งด้านหน้าและเบาะแคปนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ พวงมาลัย power นะคะ คอนโซลสวยนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังมีลำโพงให้ด้วยนะคะ มุมประตูสวยทั้งสองข้างนะคะ ประตูปิดแน่นดีไม่มีตกนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี สองห้าหกแปด นะคะ เอกสารพร้อมโอนเป็นชุดโอนลอยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ มีบริการจัดส่งนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศ ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าแปดเจ็ดศูนย์ ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็แอดที่เบอร์นี้เหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ